สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนช่องแฟนเพจครับมาตามปู่ลึกลับมาแสดงความดีใจกับปู่นะครับ เมื่อเช้านี่ครับพศมาถ่ายทำ ปู่บอกว่าผู้ใดซื้อตัวอื่นไปคืนมัดว่าสั่นให้มาซื้อเลข สองคู่นี่ว่าสั่นครับมาซื้อ50 51นี่ว่าสั่น ปู่ว่าเนาะครับพี่น้องครับโอ้ยออกมา ปู่ให้750แล้วก็751ก็ได้ปู่ว่าเนาะครับแต่ปู่เน้น50กับ51เมื่อเช้านี่บ่ต้องกลับว่าสั่นครับพี่น้องโอ้ยออกคักๆออกตรงๆเลยครับ51ครับ มื้อนี้ถือว่าสุดยอดครับปู่ลึกลับนะครับพี่น้องครับ พี่น้อง ก็เขามาฟังเบิ่งนำกันว่า ปู่ สิมีแนวทางเพิ่มเติมหรือยังครับมื้อนี้แหละครับมื้อหวยออกครับ แต่ว่าพี่น้องกับบางคนก็ที่โชคดีไปเนาะครับ เป็นจังไดเนาะพี่น้องผู้ใดโชคดีแน่เนาะครับก็ขอแสดงความดีใจกับพี่น้องผู้ที่โชคดีเด้อครับแล้วก็ขอแสดงความ เสียใจกับพี่กับน้องผู้ที่พลาดหวังสำหรับมื้อนี้เนาะครับมื้อวันที่1นี่แหละครับ จังไดก็ สู้ต่อเนาะครับพี่น้องเนาะจังไดก็ต้องสู้ชีวิตต้องสู้นะครับพี่น้อง บ่ว่าสิเข้าหรือสิบ่เข้าเฮาก็ต้องสู้ครับได้หรือบ่ได้ก็ต้องสู้เลือดนักสู้เนาะครับพี่น้องครับ อาจจะมีพี่น้องหลายคนโชคดีอยู่เนาะครับ เอาก็ ต้องขอขอบคุณหลายๆสำนักหลายๆอาจารย์เด้อครับที่เพิ่นให้แนวทางมาถึงสิเข้าบ่เข้ากับทางช่องก็ตามคือเก่าครับ เอาเข้าไปหาปู่ครับ อีกอย่างหนึ่งก็ต้องขอแสดงความดีใจกับหลายๆสำนักที่ตัวเลขแนวทางเพิ่นเข้าเนาะโดยเฉพาะปู่ลึกลับครับ51ตรงๆครับพี่น้องครับ ไปกราบนมัสการปู่นำกันครับไปแสดงความดีใจกับปู่ครับ
ไปปูสิเขียนเอาเลข
กราบนมัสการปู่
สาธุสาธุ
กราบนมัสการจ้า
มาแสดงความดีใจนำปู่ตัวเข่าคักเข่าแน่เนาะปู่เนาะ
โอ้ยปู่ว่าอย่ากลับบ่ต้องกลับ
ห่วยปู่บอกว่า
ผู้ใดซื้อแล้วไปเอาเงินคืน
ไม่
เฮ้ย
ผู้ใดซื้อ
ซื้อแล้วไปคืน
บอกซุ่มไม่ออกบ่ออกเมื่อเช้าผู้ใดซื้อไว้ก่อนน่ะขืนมาเบิดมาซื้อสองคู่นี่พ่อ
ของปู่กับฟันคักฟันแน่เนาะปู่
ว่าไงอันนั้นว่าโอ้ยบ่ขืนแล้วหาเสียมันออกว่าซั่นเพิ่นจักเพิ่นสิถือบ่บุ
<laughs>
บัดเสียก็เสียดีดีที่เพิ่นบ่ออกไม่ออกอะไรคันบ่เสียก็บ่เสีย
ครับ
ยังไงก็บ่เสียสิบ่เสีย โอ้ยคือคักโพด นี่เด้อนี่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 
ว้าย
ปู่ว่าซื้อสองคู่นี่บ่ต้องกลับว่าซั่น
บ่ต้องกลับนะ แล้วก็บนอย่างเดียวก็บอกอยู่
แมนปู่บอกเลขบนแต่ว่า
ล่างมันก็ตั้งหากเนาะ
เลขบน
51ก็บ่อั้นซ้ำนี่50ซื้อบ่ได้แต่51ซื้อได้
โอ้ หาหนึ่งอยู่นี่มันบ่อันหรอก
อ้าวพี่น้อง FC ก็เบิ่งสถิติเด้อครับนี่
บอกแล้ว
51บ่ต้องกลับปู่บอกเมื่อเช้านี่
บอกแค่บ้านเขาคันผู้ใดซื้อเลข70น่ะบ่ได้เงินงวดนี้ว่า บ่ได้เงินซุ่มติดศูนย์ตะปูก็ยังขืนเนาะ
อืม
80 60ขืนเบิด เอามาหลุมใส่ตัวนี้เลย
750ปูว่า750แต่ว่า เลขหนึ่งมันมาจากไสเพิ่นเลขเจ็ดอันที่ปูว่า
ปูบอกว่า
เพราะว่าอันนั้นผู้ยิ่งกันเพิ่นว่า เพิ่นเขียนให้เห็นบ่
ครับ
เพิ่นเขียนให้750เพิ่นเลยว่า50อย่างเดียวเด้อปู่ คันปู่มักหาหนึ่งก็เอาเลย
นั่นเพิ่นบอกคักป่านนั้น
ผู้ยิ่งว่า
โอ
เนาะปู
บาดนี้ปู่เลยบ่มักศูนย์
้
เออ
เลยมัก
ปู่เลยเป็นเน้นหาหนึ่งพุ่น
อืม
คันออก50ก็ได้น้อย
เพราะว่ามาเน้นตัวพี่
แม่นไปเน้นตัวหาหนึ่ง
เน้นตัวหาหนึ่ง
บอกคักบอกแน่เนาะ
751 เนาะซื่อ
เอาเจ็ดใส่บัดนี้
แม่น
พันบ่เอาเก้าใส่
บ่
เพราะว่ามันบอกเจ็ดเด็ดติ
ปู่เพิ่นบอกเจ็ดเด้
เพิ่นว่าเจ็ด
เพิ่นว่า 750เราว่า
ก็เลยซื้อ
เน้นไป50อย่างเดียวเด้อปู่ว่าซั่นคันปู่สิเอาหาหนึ่งก็เอาลวดว่าซั่น
อืม
เพราะว่าเราเขียนมาจังซี่เนาะ เขียนมาจังซี่เลยเขียนมาสามคู่ซั่นนี่เขียนมาจังซี่ล่ะ
เขียนเลี่ยงกันลง
แม่นเขียนมาจังซี่เนาะ ก็ซั่นสิว่า55บ่กับ11 บ่เนาะ
ครับ
จ้ะ
เพิ่นเขียนเรียงกันจังซั่นเนี่ย
โอ้สุดยอดสุดยอดปู่ลึกลับบอกว่า
ปิดตำนานบ่ได้หรอกปู
<laughs> ปิดบ่ได้แล้วน้ำค้นหา
ปูว่าสิปิดตำนานเลยปิดบ่ได้
บ่ได้แล้วสองงวดแล้วเด้
สองงวดซ้อนนะเด้ปูก็ได้
อย่าลืมว่าสองงวดซ้อนนี่ว่างวดนี้ว่าสิเอาสามตัวแตกว้าแตกเลยโอ้
ใส่เบิ่งดู
ย งวดก่อนยังเป็นสามตัวตวดอยู่644
แม่น
เพิ่นเขียนเลี่ยงแบบนี้เลยติปู
นี่เรื่องแบบนี้แหละ
แม่นเขียนจังซี่ล่ะ
อืม
เราเขียนจังซี่ล่ะเราก็ขีดเส้นใต้พร้อม ว่าให้เน้นตัวเดียวตัวเดียวกันปู่สิเอาหาหนึ่งก็เอาเด้อว่าซั่น
อืม ก็เลยเอา
ไม่
โอ้เพิ่นบังไว้ซ้ำนั่นเนาะปู
วัด ปู่ กระบังคืองวดก่อนบ่เพิ่นว่าเน้น อัน56งวดก่อนบ่มันออก 46อะ
ค่ะ แม่นค่ะ
แม่นบ่ล่ะ
อืม
บาดนี้ปู่เลยเอาถึกสูตรเก่าอีกแล้วว่าแต่เพิ่นเน้นจังซี่จึงได้ก็หาหนึ่งก็
อืม
ปู่เลยว่าศูนย์มันบ่มีว่า
ลักษณะเขียนแบบนี้ที่ปูเขียนเรียงเรียงลงแบบ
แม่น
จะไปบอกเพิ่นตรงร้ายมันสิผิดโลกวิญญาณคือเว้าคักพุ่นเนาะ
นี้สันปู
บาดนี้เพิ่นเลยว่ากันสิเอาปู่สิเอาหาหนึ่งก็เอาว่าซั่น
คนหัวลูกปู
อืม
ไว้
นี่เพิ่
บัดนี้
ปู่ก็
นอยู่นี่
ว่าศูนย์มันบ่มีอยู่แล้วเนาะ
เพิ่นเว้า
ปูก็ย้อนใส่หาหนึ่ง
ใส่ไปเลยหาหนึ่งหยุมใส่หาหนึ่งเลยเดียว
คำนวณของปูกับว่ามีศูนย์แม่นบ่ปู
แม่นคำนวณก็มีศูนย์จักตัวนี่
อ่า
เรียก
ก็เลย
แต่ว่างวดหน้านี่มีศูนย์
หัวหน้ามีศูนย์
ไผซื้อบ่ติดศูนย์บ่ถูก
บ่ได้เงินมันบ่ปู
จะยอด
แม่น
หัวหน้า
ร้อย
ฟังเอาเด้อพี่น้อง
งวดหน้านี่มีแน่นอนแม่นบ่ปู
แม่น
มื้อนี้ก็ได้ไปปูเลขคำนวณปูแบบนี้
ได้แล้ว
คำนวณกับเขาเต็มๆบ่ปู
แม่นคำนวณเขาสามตัวครับ951
ที่จริงเลขคำนวณปูบ่ได้ปล่อยด่วนเด้เนาะปูเนาะ
บ่ว่ามันหลุดดูกันเลยบ่ปล่อย
อืม
อันนี้มันเข้ามาสามงวดเลย เลขคำนวณ งวดอันที่อัน644
เลขคำนวณ
ก็คำนวณก็ได้ 644คือกัน
ครับ
โอ้เข้ามาสองวันก็คำนวณก็ได้ปู
สามแล้วก็งวดอันพุ่นก็เข้าสามงวดนี่แหละ
สาม
สามกับสามครั้งที่แตกฮอดสามตัวงวดนี่
งาน
เตรียมสมุดปากกาไว้เด้อพี่น้องปูปล่อยเลขคำนวณต่องวดเลขคำนวณปูเข้ามา
ก็ สามงวดหรอก
สามงวดแล้ว
สามงวด
แต่ว่าปูบ่ได้เอาคำนวณมาลงดอกปู
บ่ได้เอาคำนวณมาลงจะเอาแต่ความฝันอย่างเดียว
ปูเอาแต่เลขฝันมาลงครับ
งวด15นี่คือวันที่16นะครับ
วันที่16เด้อ
ปู่ลึกลับ ปล่อยต่องวด
โอ้ยงวดเมื่อกี้นี่กัน เสียคำนวณเจ้าของก็เลยสิถือสามตัว
อุ้ย
951
คันแม่นปูเอามาเบิ่งช่วงสิลงทุนเนาะปูเนาะ
แม่นเพราะว่าเลขหลักร้อยมันมีห้ามีเจ็ดมีเก้านะเห็นปะ
อืม
หลักร้อย
จ้า เอามาไว้ซื่อๆบ่
แม่น
เบิ่งประกอบ
ทะเลงามๆเนาะ
บัดนี้ก็เห็นว่าหลักร้อยมันนี่มีเจ็ดกับเก้านี่ปะ
จ้า
ครับ
เจ็ดกับเก้า
ก็มี7กับ9เนาะปูเนาะ
แม่น เจ็ดกับเก้า หลักร้อยมัน
เอาบัดนี้
งวด
ตัวเลข
งวดนี้มันมีสองกับสี่หลักร้อย
หลักร้อยมีสองกับสี่
แม่น เลขสามตัวมีศูนย์มีสองมีสี่หลักร้อย
หลักร้อย
วันที่16แม่นบ่งวด15นี่เนาะ
ครับ
พอยอ
สองกับสี่ตีปู
มีสองกับสี่
สอง
หลักร้อยบ่ปู
แม่น
กับสี่
พี่น้องเขียนไปตามเขาบอกไปนำนะครับ หลักร้อยครับ2กับ4
แม่นไม่สองกับสี่ หลักร้อย ลูกก้อนเนี่ยมันมีเจ็ดกับเก้า เจ็ดกับเก้าอันนี้ก็เจ็ดกับเก้านี่
จ้า อันนี้หลักร้อย
หลักร้อย แล้วนี่ปูเลขว่าเจ้าของนี่เป็นเจ็ดก็เลยเอาเจ็ดใส่นี่หลักร้อย
ผันลืมเก้าไปซะ
แม่นเก้าเลยบ่เอาใส่
โอ้ย
หลักร้อยมี2มี4
บ้านนี้งวดนี้มันมีสองกับสี่นี่
ครับ หลักร้อยมี 2กับ 4
สองกับสี่อันนี้ก็สองกับสี่
งวดที่ผ่านมามีเก้ากับเจ็ด
แม่น
หลักร้อย
แม่นหลักร้อย
มันก็ออก951
ฟังมาได้อครับ
ไม่ต้อง อย่าลืมเด้อมีเก้ากับสี่ บ้านนี้ หลักร้อยเห็นบ่นี่
งวดนี้
406นี่ผู้ให้406วัน
งวดนี้บ่ปู
งวดนี้บ่ปัว
แม่น
สามตัว
สามตัว 406 หลักร้อยมันเป็นมีสองกับสี่
สามตัว
ปูเลยเอาสี่
เอา4มาเป็นหลักร้อย
ปูแล้วสี่
แม่น
ไผเสียวสองใจกับมักกับบ่ว่า
แม่นไปเจ้าสองใส่ก็ได้
วันนี้มี0ตัวเลขนี่
แม่น ไปซื้อบ่ติดศูนย์บ่ถือตรงนี้
406ตัดให้พร้อมเลยปูนี่
มีจักคู่ปูมีจัก
40
มีคู่เดียวชุดเดียว
ชุด 406นี่แหละติ
แม่น
4046
เลขล่างจังมีสองคู่มี87กับ73
ปูยังบ่ทันได้ขึ้นกระดาน
โอ้ยบ่ได้ฝันเนาะ
เฮามาก่อน
<laughs> บ่ได้ฝันเนาะ
มาแสดง
ขึ้นกระดานเป็นเลขฝันปูส่วนมาก
มาแสดง
<laughs> บ่ทันได้ฝันเนาะ
เลขล่างมีตัวใดปูบัดนี้
มี87กับ73อายุเบิ่งในไลฟ์สดก็จำเอาเด้อจดเอาเด้อ
87 73
อันนี้เลขคำนวณนะ
อันนี้เป็นเลขคำนวณ
มันเลข
เลขล่างมีตัวใดก่อน
87 73
87 กับ73
ล่าง
แต่ว่าหลักร้อยนี่มันจะเข้าคู่งวดดิ งวดก่อนกับ4เห็นบ่
ผู้บ่มักสีเอาสองไซส์มาปู
แม่น นี่งวดที่มันออก4 4มันที่มันออก4 4 6เห็นบ่หลักร้อยมัน4นี่มั้ย
446
ก็เลยบ่อยากกัน
ข้างล่างนี่87กับ 73 นี่เป็นเลขล่างเด้อพี่น้อง
เฮ็ดยามไหนมันออกตัว นี่เห็นไหม
เลขคำนวณนะครับ ปู่ลึกลับปล่อยต่องวด เข้ามาแล้ว3 งวดติดเลขคำนวณครับ